โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ อ้าว แอดก็ว่าอยู่ โอ้ย พวกเจ้าก็บ่บ่บ่ท้วงแอดเนาะ คือบ่ทักแอดเด้ว่าบ่มีสูตรหลานเนาะ แอดก็ว่าอยู่นะคะ เห็นมันพิมพ์ว่าเดี๋ยวรอสูตรหลานอีกทีหนึ่งแอดก็เอ้า คือลงไปแล้วเนาะ แอดก็บ่ได้สนใจดูเนาะค่ะทุกคนนะคะ แอดก็เอ้า แอดลงไปแล้วเด้ว่าซั่นเนาะ ว้าย เห็น เอฟ ซี มาคอมเมนต์อีก เอ้า บ่เห็นบ่มีสูตรหลานมือแอดก็เลยไปดูคลิปนะคะ อ้าบ่มีสูตรหลานว่าซั่นนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ยขออภัยหลายๆเด้อ รอบหน้านะคะ ถ้าไม่เห็นนะคะ ทักท้วงได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ทักท้วงได้เลยเนาะ โอ้ยขออภัยหลาย ๆ ค่ะ โอ้เบลอจัดจริง ๆ นะคะ อัดคลิปตีสามแอดก็หาอ้าทำไมไม่มีสูตรหลานเนาะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ เอาไว้ไว้โอ้ยโชคดีนะคะ ที่ทักมาตอนบ่ายสามโมงเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยขออภัยอีหลีค่ะ มาตั้งแต่ตีสามที่ลงคลิปไปแล้วนะคะ สูตรหลานนั่นเลยค่ะ ก็บอกว่าคลิปนี้สูตรหลานกับสูตรแอดเนาะโอ้ยโอ้ยขออภัยหลาย ๆเด้อค่ะ เอานี่เนาะสูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ สุดยอดโอ้ยตะพืดตะพือเนาะทุกคนเนาะ เอาขอบคุณนะคะ ที่ทักที่ท้วงมานะคะ มีอะไรนะคะทวงถามได้เลยนะคะ ทุกคนรีบทวงรีบถามได้เลยนะคะ ถ้าถ้าเพราะว่าแอดก็คิดว่าแอดลงไปแล้วเนาะแอดคิดว่าแอดลงไปแล้วฟ้าวได้โชคดีนะคะ ที่มาดูโทรศัพท์นะคะ เตรียมอุปกรณ์ไลฟ์สดนะคะ เตรียมอุปกรณ์ไลฟ์สดแล้วมาเห็นนะคะ ทุกคน ก็ว่าอยู่ เอฟ ซี คืออัน เอ้าคือทักมาขอหลายคนแท้แอดก็ลงไปแล้วเด้คลิปว่าซั่นเนาะแอดก็คิดในใจค่ะ เอาเอาเอาตามนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ้ยพวกเจ้าก็บ่บอกข่อยเนี่ยเนาะโอ้ยแอดก็เบลอค่ะ ทุกคนขออภัยนะคะ มีอะไรทักถามกันได้เลย ทักถามทักท้วงกันได้เลยนะคะ ทุกคนบ่เครียดบ่ขมค่ะ แอดก็คิดว่าแอดลงไปแล้วนะคะ ลงไปแล้ว เอามาดูกันนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ นางให้แปดนะคะแปดเม็ดเดียวนะคะสองห้าแปดนะคะ เด่นนะคะห้าแปด สองแปด สองห้าแปดหนึ่งนะคะสองห้าแปดสี่สองแปดนะคะสองห้าเจ็ดแล้วก็แปดหนึ่งสี่นะคะ ทุกคนนะคะ ตัวเน้นห้าแปด สองแปดนะคะสองห้าแปดแล้วก็สี่สองเอ่อสี่สองแปดนะคะ วินนะคะหนึ่งสองศูนย์ห้าเจ็ดแปดสี่นะคะหนึ่งสองศูนย์ห้าเจ็ดแปดสี่นะคะแปดสี่แปดสี่ห้านะคะแปดเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์นะคะห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดนะคะห้าสี่ห้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งแปดนะคะสองหนึ่งสองหนึ่งห้านะคะสองสี่สองสี่เจ็ดนะคะสองเจ็ดสองเจ็ดแปดนะคะ ทุกคนนะคะ อ้าวนี่นะคะอ่ะแคปเอาเลยค่ะ เอาให้ดูนานๆเลยนะคะ โอ้ยข่อยก็ว่าอยู่ เอ้า เอฟ ซี คือถามอันแต่สูตรหลานแอดก็ลงให้แล้วเด้ว่าสันแอดก็ว่าเนาะหรือเพิ่นบ่เห็นบ่จ้ะแอดก็เลยเอ๊ะ แอดก็ลงผู้เทื่อเพิ่นคือบ่เห็นอันว่าจังไดเนาะงวดนี้คือเป็นจังซี่ว่าซั่นเนาะ ของงวดหน้าถ้าเป็นอย่างนี้อีกนะคะ ทักท้วงได้เลยนะคะ ทุกคนทักท้วงกันได้เลยเด้อโอ้ยแอดก็ว่าอยู่เพิ่นคือว่ารอสูตรหลานอีกทีหนึ่งเนาะ หลานใดอีกเนาะแอดก็ว่าเนาะ <laughs> แอดงง อ้ายตายแล้วแอดมินนะคะแอดมินช่องนี้ไว้ใจไม่ได้นะคะทุกคนเบอร์จัดค่ะ ไปหาดูคลิปอ้าวคือบ่มีสูตรหลานเนาะค่ะเนาะ เช็คคลิปไหมนะคะบ่ได้เช็คแล้วค่ะอัดแล้วก็ลงเลยค่ะนอนแล้วบาดนี้ค่ะไปดูซีลงซีรีส์พู้นแล้วค่ะแอดมินค่ะ โอ้ยขออภัยหลายๆค่ะขออภัยหลายๆอย่าหายกันเด้อจ้ะโอ้ยเกือบเป็นบ่ได้แนวทางเด้นี่โอ้ยถ้าแตกสามตัวมายังไงนี่โอ้ยทำยังไงเนาะทุกคนเนาะ อ้าย <laughs> ไว้ใจไม่ได้จริงๆค่ะแอดมินนะคะช่วยแอดดูหน่อยเด้อค่ะแนวทางตัวไหนนะคะตัวลงตัวเลขนะคะผิดพลาดตรงไหนรีบทักรีบทวงโอ้ยโชคดีนะคะโชคดีนะเดินเข้ามาในห้องกำลังจะเตรียมอุปกรณ์ไลฟ์สดนะคะเห็นเปิดดูโทรศัพท์พอดีนะคะ อันแอดเห็นคุณอันนั้นเพิ่นทักอยู่แอดกับ แอดลงไปแล้วแอดก็ว่าปังปังจ้าแอดก็ว่าเนาะ <laughs> ว้ายขออภัยจ้ะ โอ้ยพวกเจ้าก็บ่ทักบ่ท้วงกันแน่เนาะโอ้ย มือรุ่นก็แอดว่าซั่น <laughs> อันนี้ลืมจริงๆค่ะขออภัยจริงๆนะคะโอ้ยแอดก็ว่าอยู่ มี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 ดูมีทุกวันนะคะส่วนมากฮานอยนางจะให้นะคะไม่มาตีสามก็มาไอ้นี่นะคะ บางที มันก็ส่งมาเวลานี่เนาะแอดก็โอ้ยจักสิว่าแนวใดแอดก็เบลอ <laughs> แอดก็ว่าอยู่เอ้าเพิ่นคือบ่ได้เนาะแนวทางนะคะ เอานี่ค่ะแคปเอาเลยค่ะทุกคนอันนี้สูตรร้านนะคะสูตรแอดเบิ่งจนเบื่อแล้วบ่ เอานี่นะคะโอ้ยเนาะกำลังสิเตรียมอุปกรณ์ไลฟ์สดค่ะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดทุกคนนะคะแอดก็รีบอัดคลิปให้เนาะโอ้ยขออภัยหลายๆค่ะ เอานี่สูตรแอดนะคะสูตรร้านกับอันนี้ไปแล้วเนาะอันนี้สูตรแอดค่ะเอานี่นะคะทุกคนนะคะสูตรแอดเนาะเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะจักแม่นตัวใดสิมาก็ขอให้มาสู่ตัวละค่ะ ตัวไหนก็สวยนะคะอันนี้สูตรแอดนะคะสูตรแอดบ่อยากเบิ่งแล้วว่าซั่น <laughs> สูตรแอดไม่อยากจะดูแล้วว่าซั่น เอฟ ซี ว่านะคะอ่านี่แหละค่ะทุกคนเอาไปหมานเฮงปังกันเด้อโชคดีเด้อจ้ะ อันนี้สูตรร้านค่ะให้ดูนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ไลฟ์สดนะคะเจอกันในไลฟ์สดนะคะทุกคนชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อพินิจพิจารณากันดูนะคะช่วงไหนปังก็ดีใจด้วยนะคะช่วงไหนไม่ได้ก็ขออภัยค่ะเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะดูเป็นแนวทางกันไปนะคะทุกแนวทางเนาะยังว่าล่ะเนาะเดี๋ยวจะไปโซเอ่อลาวพัฒนาอยู่นะคะโซลาวพัฒนาเนาะว่าโอ้เลขดังค่ะคึกคักคึกคักกันดีเลย อ้ารู้สึกว่าช่วงนี้นะคะคึกคักได้เลขดังนะคะโอ้มากันจังเลยเนาะ ว่าเก่ามาตายก่อนหมู่แล้วว่าข่อย สิเป็นแนวใดเนาะผู้ใดสิหมาน สวยทุกตัวนะคะ เลขธูปนะคะ นี่เลขธูปพอดีเลยค่ะ สองห้า นี่ทุกคนเลขธูปนะคะ เจ้าที่ให้ดูกันหรือยังคะ สวยสวยเนาะเลขธูปเนาะ เอาเดี๋ยวแอดเตรียมอุปกรณ์ไลฟ์สดก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สงสัยตรงไหนข้องใจตรงไหนนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ ช่องเรา ถ้าแอดเห็นนะคะคอมเมนต์นะคะ แต่ถ้าไม่เห็นก็ขออภัยนะคะ ถ้าเห็นคอมเมนต์นะคะ ก็จะตอบนะคะ แต่ก็จะตอบเนาะ โอ้ย เอฟซีก็จอบอยู่แอดว่าซั่น บ่ลงจักเทื่อว่าซั่นเนาะ โอ้ยโชคดีนะคะ แอดตื่นยืนตื่นไว โอ้ย อันนี้ล่ะค่ะ จุดธูป จุดธูปก็ตั้งแต่เช้าแล้วลงคลิปไว้นะคะ ว่าจะไอ้นี่นะคะ โอ้ยหลับค่ะ <laughs> หลับคาโทรศัพท์ มัวแต่ดูซีลงซีรีส์นะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่ล่ะค่ะ เอาแคปเอาค่ะ ให้มันเบิ่งปานนี่ล่ะค่ะ เอาปานนี่ล่ะให้จุใจเนาะทุกคนเนาะ เอาจัดไปค่ะ สองห้า สงสัยเลขธูปสิมาล่ะค่ะ เลขธูปจะมาหรือเปล่านะคะ ฮานอยอย่าลืมจัดไว้เด้อ ลาวสตาร์ฮานอยนะคะ ทำหมานเฮงปังแอดก็ดีใจด้วยนะคะ อันนี้สำหรับแนวทางหลานเนาะ คงจะได้ค่าปลาทูกันทุกวันนะคะ นางก็เก่งจริงๆล่ะค่ะทุกคนนะคะ โอ้ยปังปุริเย่นะคะ ขอให้ปังอีกเนาะทุกคนเนาะ แอดแฮงย่องบ่ได้อยู่ โอ้ย ฟ้าวอัดคลิปค่ะ เป็นจั่งใดเสียงดังฟังชัดไหมเนาะนะคะ ทุกคนนะคะ รีบมาอัดคลิปให้ เอฟ ซี นะคะ แอดก็ว่า เอ้า เพิ่นคือถามดูแท้วะ <laughs> คิดในใจเพิ่นก็ถาม เอ๊ะ คือถามหลายคนแท้ว่าซั่น ตายแล้วว่าซั่นที่ไหนได้นะคะ แนวทางยังไม่ได้ลง อ้าว แอดก็นึกว่าแอดลงให้แล้วเรียบร้อยที่ไหนได้ มัวแต่อุ้ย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 ตัวเก่าอยู่ <laughs> ขออภัยหลายๆค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮงขอให้ปัง โอ้ย ขออภัยหลายๆจ้ะ ขอให้โชคดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันในไลฟ์สดนะคะ ทุกคนในไลฟ์สด ไปเมาเลขนำกันค่ะ โซกันสักห้านาทีสิบนาทีนะคะ ก่อนแอดจะไปทำกับข้าวกิน <laughs>